ทำเอง อร่อยไหม โอ้ น้ำจิ้มเป็นสูตรน้ำจิ้มเป็นสูตร
จูนแบบปวดมือธรรมดาก็เป็น แต่พอใช้จีพีเอสพวกนี้
น้ำจิ้มเป็นสูตรน้ำจิ้มเป็นสูตรน้ำจิ้มให้พี่โบ๊ทลองหน่อย
บ้านพี่หนึ่งครับ ครัวหนึ่งสารคาม วันวันนี้แม่ครัวกินครับ
อันนี้แม่ครัวค่ะ
อันนี้ครัวกล้องครับ
อันนี้ครัวกล้อง พ่อมีสักยี่สิบบาทไหมเอา
ขอครับแป๊บนึงครับขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
อันนี้ให้เพื่อหยุดนะ
ไม่ทราบว่าใครมีไฟแช็กบ้างครับ
เริ่ม
ว่าจะพูดอะไร
อันนี้อันนี้ครัว ครัวพิมพ์พิมพ์เบเกอรี่ส่งมาครับ ส่งมาร้องเพลง นี่พ่อครัวตัวจริงครับ ร้าน ร้านอะไรน้องมาร์ค ฮะ ร้านอะไรลูก ส้มตำครก ครกดินนะ
ผม ผมมาเพื่อนมาร้องเพลง
นี่ครับทรงผมใหม่
เงียบเงียบเงียบ
งาน
ขอกินข้าวนะ
อย่ามาดีกว่า
อย่ามา ข้าวไม่ได้กินเลยตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
แล้วต้มไก่อะได้กินเปล่า
นี่เจอข้างผมก็ได้นะ
พ่อมากินข้าว
กินข้าวก่อนเอาเอาข้าว
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
เอาชามชามมีชามไหม
เฮ้ยว่าจะ
ไก่ไงต้มไก่แล้วไง
บอสบอสปกติบอสเครื่องครัวพี่ไม่ขาดนะพี่หนึ่งจะไปสนามพี่ไม่ได้ไป เบอร์
เดี๋ยวพี่เอาอันนี้มาเอานี้วันนี้ พี่เอานี้มานี้ เอานี้มานี้เอานั้นเอานั้นนี้อันนี้ อันนี้มันเยอะกว่าไง
เอาอันนี้ไปนู่นเลยครับ
อันนี้อันนี้
ไปนู่นเลยก็ได้ กินข้าวนะ
เดินไปเดินมา
ทำไมมาเอาน้ำแข็งอยู่หนีกันมานี่แม่
บอกว่าที่เปิดไหน เห็นเจ้าบอก
เดี๋ยวแป๊บเดียวจาน
วิ่นเลยตอนนี้
แป๊บเดียว
อีบอกอยู่
วันนี้ป๋ากล้องเลี้ยงฉลองความช้ำใจครับ โดน
พูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
โดนดาราทิ้ง ครับ
เดี๋ยวเราจัดหนักกว่านั้น
ไหวป๊อปคอน